Audio Jungle.
น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต
พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ นำทีมงานผู้บริหารพร้อมด้วย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เขตอำเภอลาดยาว อำเภอชุนตะบง และอำเภอแม่เปิลและผู้นำท้องถิ่น เดินทางสำรวจการรับน้ำของประตูน้ำหัวเขาแดง และประตูน้ำตลิ่งสูง ที่รับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำคลองโพ ที่ส่งน้ำแยกไปตามคลองไส้ไก่ ให้ชาวบ้านและเกษตรกรได้ใช้อุปโภค บริโภค และทำการเกษตร ซึ่งทางพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ จะร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าของพื้นที่ และสำนักงานชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ ในการบริหารจัดการน้ำ รวมทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ จะจัดส่งเครื่องมือกลเข้ามาช่วย โดยให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบล เจ้าของพื้นที่ จัดหางบประมาณซื้อน้ำมันมาไว้ใช้สูบน้ำ รวมทั้งหาพื้นที่ทำแก้มลิง เพื่อระบายน้ำไปกักเก็บไว้ในฤดูน้ำหลาก และเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งต่อไป
นั่นคือพื้น น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิด มองชีวิตยังพอเพียง